แก๊งการ์ตูน
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับผมกับรายการ
สวัสดีครับ มันเดย์มันเดะครับผมรายการที่ทำให้เราทุกคนมีความสุขทุกวันจันทร์นั่นเองจ้า
ถูกต้องแล้วครับผมรายการสุดแสบแหวกสุดซ่านะครับกับสองพิธีกรสุดกลาเกรียนครับและแน่นอนวันจันทร์แบบนี้ครับผมเรามีอีเวนต์มาฝากกันอีกเช่นเคย
อ่า ครับ อ่ากับนี่นะครับผมซุปเปอร์ฮีโร่ไทเซนคาเมนไรเดอร์ปะทะซุปเปอร์เซนไตมหาศึกรวมพลังฮีโร่เรียกได้ว่าการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างไรเดอร์และเซนไตนั่นเอง
ถูกต้องแล้วนะครับว่าแต่ว่างานนี้ครับผมจะยิ่งใหญ่เพียงไหนเรามีงานภาพรอบสื่อและไม่ใช่รอบสื่อธรรมดาครับ
เป็นรอบพิเศษครับผมที่ทาง J-Hero ฮะร่วมจัดขึ้นมาเหมาโรงจัดการจัดหนักเองที่ลีโดเลยครับผมเมื่อวันเสาร์ที่
ถูกต้อง
สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาไม่หมาดๆนี่เอง
ครับ ถูกต้องครับผม
เขาบอกว่าคราวนี้เรียกได้ว่ารวมพลคนรักฮีโร่กันแบบจัดเต็มจัดหนักมากๆเอาเป็นว่าวันนั้นเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าจ้า
และตอนนี้ครับผมผมโอนิคุแมนมาประจำการอยู่ที่ลีโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะมองดูชั้นสองครับผมทุกคนกำลังรออะไรบางอย่างอยู่หนังของเราหรือเปล่าหรือว่าจะมาดูริมไฮหาดแปซิฟิกอะไรบางอย่างไม่ต้องห่วงครับแต่ยังไงขอตามขอเสียงต้อนรับผมหน่อยเร็ว สุดยอดมากๆฮะแน่นอนอยู่แล้วครับผมสิ่งที่เขามานี่เขามารอสิ่งนี้อยู่ครับกับนี่ฮะมหาศึกรวมพลังฮีโร่คาเมนไรเดอร์ปะทะซุปเปอร์เซนไตการฉายวันนี้ครับไม่ใช่แค่รอบสื่อเท่านั้นแต่เป็นการรวมคนรักฮีโร่อย่างแท้จริงฮะวันนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนจะเมามันเพียงใดหนึ่งชั่วโมงกว่าๆต่อไปนี้คุณจะเห็นด้วยตาของคุณเองตอนนี้ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าจ้า
でも理想は時々ありえないほど遠くくじけそうな時違うフィールドの中で。
ข้างหลังผมบริเวณผมนี้ครับผมคือคนรักไรเดอร์ครับแน่นอนว่าขอเสียงไรเดอร์หน่อยเร็ว ความมันแบบนี้แปลงร่างพร้อมกันดีกว่ากูเคยเช็ด รอบโรงภาพยนตร์ที่หนึ่งนะครับผมกับมหาศึกรวมพลังฮีโร่คาเมนไรเดอร์ปะทะซุปเปอร์เซนไตพร้อมแล้วใครพร้อมจะดูความมันเชิญเข้ามาเลยครับผมเอ้ยเข้ามาเข้ามาแมนเข้ามาขอดูตัวครับผมจับมือโอเคใช่ไม่รู้นะเอ้ยกันที่นี่ขอบคุณมากขอดูตัวนะครับผมอันนี้แปซิฟิกริมลองโน้นฮะเอาล้อเล่นครับผมล้อเล่นชอบชอบไรเดอร์หรือเซนไตครับ
ชอบไรเดอร์ครับผม
ไรเดอร์ห้ามเข้าครับผมไปครับผมนี่รถมีเดียฮะล้อเล่นครับผมอาเชิญเข้าไปครับขอบคุณมากครับผมพี่บูสวัสดีครับผมโอ้โห วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ฮะ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
จะมาดูเซนไตมั่งครับ
จะมาดูเซนไตบ้างครับผมโอเคขอบคุณมาก
ที่เซนไตคาเมนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่เชิญครับผมยาวมายาวมาฮะโอ้ยเสื้อช็อกเกอร์ชอบครับผมขอขอขอหน่อยขอขอตรงนี้เลย นี่ครับผมเราอยู่กับแน่นอนว่าหน้าตาแบบนี้คาเมนไรเดอร์แน่ๆชอบเซนไตหรือไรเดอร์มากกว่ากันครับ
เซนไตครับ
แน่นอนอยู่แล้วเย้ งั้นเชิญเซนไตเชิญด้านในเลยครับผมจัดพี่นั่ง วี ไอ พี ไปให้แล้วครับผมขอบคุณมากครับผมเออ อันนี้สมพงษ์จากฮอร์โมนหรือเปล่า
เปล่าครับ
ชอบเซนไตหรือไรเดอร์ครับผม
ไรเดอร์ครับ
ทำไมชอบไรเดอร์ครับ
ก็ดูตั้งแต่เด็กแล้วครับเลย
แล้วไม่ดูเซนไตตั้งแต่เด็กเหรอครับ
เซนไตก็ดูตั้งแต่เด็กครับแต่ว่าชอบไรเดอร์มากกว่า
อ่า ชอบไรเดอร์มากกว่ากลับบ้านไปฮะ หน้าตาแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ครับนี่คือมาจิเรนเจอร์แน่ๆ
เย้ย
เย้
ไม่ใช่นี่มันชินจัง
บ้านี่หงอคง นี่วีหนึ่ง ถูกแล้วอ่า นี่หงอคง นี่วีหนึ่ง ถูกแล้วอ่าจักรวาลสุดยอดหนึ่งทีครับผมหนึ่งสองสามจักรวาลสุดยอดมีตัวละเชิญเลยลูกพี่อ่ะเอ เออะไรเอตอนนี้ลูกพี่อ่ายาวมายาวมาวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็พาลูกมาดูค่ะวันนี้ <laughs>
อ๋อ มีลูกแล้วเหรอครับอุ้ยดูสาวยังสวยอยู่เลยแหมต้องขอบอกวันนี้ครับผมแฟนๆคนรักฮีโร่เยอะมากประทับใจไหมครับพี่
ก็ประทับใจก็คือดีใจที่แบบว่าเขาก็แบบให้ความสำคัญกับเซนไตแล้วก็แล้วก็ Mask Rider จนถึงขั้นว่าอยากจะเหมารอบเหมาโรงดู
อ่า
วันนี้ก็เลยต้องพาแบบเด็กๆมา
ครับผม
ดูบรรยากาศ
แน่นอนครับน่ารักมากขอบคุณมากครับพี่รถขอบคุณครับและตอนนี้ครับหนังฉายแล้วเรียบร้อยผมขอเข้าไปดูความมันต่อแล้วนะจ๊ะไปแล้วจ้ะเอ้
Rose Media and Entertainment ขอนำทุกท่านสู่การต่อสู้ครั้งใหญ่ที่คนรักฮีโร่ต้องจดจำระเบิดความมันสุดอลังการโดยการเปิดตัวระดับ top box office ญี่ปุ่น ที่ทุกซีรีส์ไรเดอร์ทุกกระบวนการเซนไตจะประสานพลังรวมเป็นหนึ่งเดียวใน คาเมนไรเดอร์ปะทะซุปเปอร์เซนไตซุปเปอร์ฮีโร่ไทเซนมหาศึกรวมพลังฮีโร่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
และแน่นอนครับผมตอนนี้ผมอยู่กับเหล่า Sentai Thailand ครับผมสวัสดีกันเลยครับสวัสดีครับถ้ามีโอกาสได้บอกคนทางบ้านครับผมสามคำจะบอกอะไรบ้างครับกับเรื่องนี้ฮะ
มันเยอะมากค่ะ
อ่าต่อเนื่องเลยดีกว่าสามคำครับ
มันมันมาก
เยอะมากมากเยอะจัดจัด
มันวายมาก ฮะ
ฮะ
รักร้อนมาก
เอาไว้หลังด้วย
สุดยอดมาก
เกือบจะสองอยู่แล้วนะ นี่เป็นแค่หนึ่งคนหนึ่งกลุ่มเท่านั้นครับผม แต่ว่าความยอดเยี่ยมแบบนี้เนี่ยต้องให้น้องๆทางบ้านไปพิสูจน์ด้วยตาคุณเองครับผม และนี่ความยอดเยี่ยมจริงครับ เอาขอเสียงคนรักเซนไตหน่อยเร็ว เย้ และตอนนี้ครับผมด้านหลังผมเป็นคนรักไรเดอร์ครับขอเสียงคนรักไรเดอร์หน่อย เย้ ทำไมมันเยอะกว่าเซนไต ชอบช็อตไหนเป็นพิเศษครับผม
จริงๆผมชอบทุกตอนเลยอะ
โอ้โห
โอ้แต่ชอบตอนดีเคทโผล่มาดูตอนมันร้ายๆครับแต่ตอนยังไม่เป็นคนดีกลับมาเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนที่ให้จิ้นวายกับไคโตะกันแล้วก็ซึกาสะใช่ไหม
ใช่เฮ้ยไม่ใช่ครับ
<laughs> ถ้าเกิดให้บอกทางบ้านครับผมในการบอกว่าเชิญชวนให้เขามาดูครับผมจะพูดอะไรบ้างฮะ
ก็หนังอ่าฮีโร่แปลงร่างทุกชนิดเนี่ยถึงมันจะดูแบบเออคนไทยส่วนมากเขาจะมองว่าหนังพวกเนี้ยเฮ้ยดูเด็ก
อ่ะ
แต่ผมเชื่อว่าหนังพวกเนี้ยมันมีคุณค่าแฝงอยู่ครับ ต้องลองดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีอะไร
โอ้โห สุดยอดมากครับผมนี่คืออีกหนึ่งเสียงครับแน่นอนว่าถ้าเกิดจะเจ๋งไม่เจ๋งจริงๆสายตาคุณเองเป็นคนตัดสินครับผมนี่คือความยอดเยี่ยมของเราคนรักไรเดอร์ครับขอเสียงที่หนึ่งเย้ และตอนนี้ครับผมหนังสุดยอดประวัติศาสตร์ที่สร้างตำนานบทใหม่นะครับจบลงไปแล้วครับคุณเปา
ครับผมถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับเป็นการปะทะกันครั้งแรกนะครับของ Mask Rider และ Super Sentai นะครับ
ถูกต้องแล้วครับผมและแน่นอนว่าคนที่ข้างๆผมครับคือประธานชมรม Sentai Thailand นั่นเองวันนี้นี่สนุกสนานจริงๆวันนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้การประสานงานจากสี่เพจใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรบ้างครับผม
ก็มีชมรม J Hero dot com นะครับ Sentai-Thailand นะครับสาวก
แย่ แย่
Mask rider นะครับแล้วก็ LegendHeroes นะครับ
ครับผม นั่นเองนะครับและความมันแบบนี้นะครับผมจะมีอีกอย่างแน่นอนนะหากว่ามีการสร้างภาพยนตร์เจ๋งๆแบบนี้อีกแล้วก็ถ้าเกิดเรามาฉายอีกเราจะจัดการแบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนถ้าคุณเป็นคนรักเซนไตและคุณคนรักไรเดอร์ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงแต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ
อ่า ครับ ครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าไปเลยเย้ แหม่สุดยอดเลยนะครับสมแล้วที่เป็นสุดยอดภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าทุ่มทุนสร้างระหว่างโรสมีเดียและเด็กไม่ใช่สิ ทำไมคุณตกใจอย่างไงครับผม
เออ เออไม่งานนี้ขอบอกว่าในช่วงการโปรโมทที่มันผ่านมาในรถโชว์ทางอ่าทางเด็กเนี่ยได้ช่วยในเรื่องของมัสคอตอ่าไรเดอร์ดีเคด้วยต้องขอบคุณด้วยนะครับผมก็หวังว่าโอกาสต่อๆไปเราจะได้ร่วมกันอีกในหลายๆโอกาสหลายครั้งเช่นกันครับ
ดีเคท ถูกต้อง ใช่ฮะถ้าเกิดทางเด็กครับผมสนใจมาสคอตหรือว่าทางชุดเซนไตนะครับผมไม่ให้นะฮะบ้าเหรอ ถ้าเกิดมีมาก็ลองคุยกันดูดีๆแล้วกัน
อ้าว นะครับผมก็เราหวังว่าในอนาคตเราก็เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันได้นะครับ
ถูกต้องครับผมและเบรกหน้าครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูนะครับว่าสุดยอดรวมพลังฮีโร่ครั้งนี้เนี่ยยอดเยี่ยมแค่ไหน
อ่า
ช่วงหน้าห้ามพลาดเพราะเรามีการจัดโพลครับผมห้าอันดับสุดยอดความยิ่งใหญ่และเหตุผลที่คุณต้องไปดูครับ
อ่า
อ่า
มันจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันดีกว่าครับผมแต่ตอนนี้พักชมโฆษณาก่อนสักครู่เดียวครับ
ติดตามนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับผมกับเบรกที่สองของรายการ
มันเดย์มันเดะครับผมรายการที่เราจะทำให้ทุกท่านมีความสุขทุกวันจันทร์นั่นเองกับช่วงที่สองฮะกับช่วงของโอทคุชาร์ต
ถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องเมื่อเบรกที่แล้วครับผมเราพาไปดูงานกับรวมพลังฮีโร่
เป็นยังไง ครับผมกับงาน
กับสุดยอดภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า
อ่าซูเปอร์ฮีโร่ไทเซนครับผมคาเมนไรเดอร์ปะทะซูเปอร์เซนไตมหาศึกรวมพลังฮีโร่ในงานของการร่วมแรงครั้งยิ่งใหญ่นะของทาง J-Hero ฮะจัดขึ้นมากับ Super Hero Festa นั่นเองที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งรอบพิเศษและรอบสื่อไปในตัวเดียวกันเลยครับ
ถูกต้อง ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นครับผมเราเลยมีการการันตีงานสร้างด้วยคุณภาพนะครับกับห้าเหตุผลที่คุณควรดูครับ
อ่า
น้องๆคนไหนที่ยังไม่ดูนะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดเพราะตอนนี้เข้าโรงภาพยนตร์แล้ว
ครับผมตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองเอาเป็นว่ามาดูทั้งห้าเหตุผลที่คุณจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้ดีกว่าจ้า
ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับเริ่มต้นที่อันดับห้าสุดยอดเหตุผลที่คุณควรไปดูเรื่องนี้ได้แก่
เนื้อเรื่องครับ
เนื้อเรื่องครับแฟนฮีโร่เนี่ยต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเซนไตกับมาสค์ไรเดอร์ค่ายผลิตเดียวกันทำไมไม่เคยมารวมตัวกันสักที
คืออธิบายก่อนครับผมว่าแม้จะเป็นคนละกระบวนการเนี่ยแต่ทางญี่ปุ่นต้นสังกัดของเขาคือโตเอะเหมือนกัน
อ่ะ ถูกต้อง
เราเคยเชิญพี่บุญมาแล้วเราก็พูดคุยกันประมาณนึงแล้วนะฮะว่าไรเดอร์เองเนี่ยค่อนข้างจับกลุ่มที่ผู้ใหญ่กว่าเนื้อเรื่องจริงจังกว่าแต่เซนไตเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรวมพลังมิตรภาพดูแล้วเด็กๆจะชื่นชอบแต่เมื่อครับผมฮีโร่ที่สองสองซีรีส์มีความแตกต่างกันแต่ทำไมถ้ามาเจอกันขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้น
ถูกต้องฮะ ถูกต้อง ฮะ อ่ะ ถูกต้องครับตอนแรกเนี่ยเป็นศัตรูมาทั้งเรื่องเลย
อ่า อ่า
ทำไมถึงมาร่วมแรงร่วมใจกันเออถูกต้องต้องดูและที่เจ๋งกว่านั้นครับ
ต้องดูต้องดู ครับผม
จุดไคลแม็กซ์พลิกโผมากๆสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายครับ
อ่า ต้องดูเราพูด
พูดต่อไม่ได้
ยั่วกันอย่างนี้ได้ไงฮะ
เดี๋ยว spoil อ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะต่อดีกว่าครับผมกับอันดับที่สี่อืม
ครับผม อันดับสี่สุดยอดเหตุผลที่น้องๆควรจะดูเรื่องนี้ครับผมอันดับสี่ได้แก่
รายได้ทั่วโลก
ต้องเขาบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์งานสร้างทำรายได้มากมายกว่าสามสิบแปดล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยนะครับผมตกอยู่ที่
อ่า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
เรียกได้ว่า
มากมาย
อ่าคืองี้ครับผมเอ่อในญี่ปุ่นเองเนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
ทั้งใครจะคาดคิดครับผมว่าการนำเอาไรเดอร์ทุกคน
ถูกต้อง
คืองี้ก่อนก่อนหน้านั้นน่ะมีการนำ movie สร้าง movie ของไรเดอร์ทุกคนมาแล้ว
ใช่
แล้วก็เซนไตทุกกระบวนการมาแล้ว
แม่น
แต่พี่แกเอาทั้งหมดตรงนั้นเนี่ยมาอัดใส่ movie ตัวเดียวอีกรอบนึง
อลังมาก
มันยิ่งอลังไปกันใหญ่ฮะ
ถูกต้องทำให้เขาผมทะยานขึ้นสู่บ็อกซ์ออฟฟิศอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย
ครับผมด้วยในเรื่องที่เป็นความแข่งมิตรภาพระหว่างฮีโร่กับด้วยที่ว่าคนญี่ปุ่นและทั่วโลกให้การตอบรับเป็นอย่างดีดังนั้นครับผมเรื่องนี้คุณก็ต้องดู
อ่า ถูก ใช่แล้วฮะเพราะฉะนั้นครับผมเพิ่มยอดตั๋วกันดีกว่านะครับตอนนี้จูงพ่อจูงแม่ไปดูหนังในโรงกัน
อ่า ครับ ใช่
อ่ะต่อเนื่องดีกว่าครับผมกับอันดับสามอีกสุดยอดเหตุผลครับผมที่น้องๆควรไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้แก่
Mask Rider Fourze
โฟเซ่ครับต้องขอบอกเป็นไรเดอร์ปีที่เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของไรเดอร์ครับ
อ่า
เท่านั้นยังไม่พอธีมของโฟเซ่คืออะไรครับทะลวงอวกาศ
ครับผม มันคือการครบรอบสิ่งสิ่งหนึ่งครับผม
ฮะ อ่าเป็นการครบรอบ ห้าสิบ ปีของยูริกาการินครับ
นักบินอวกาศคนแรกของญี่ปุ่น
ใช่แล้วนี่เป็นการเปิดตัวแบบรูปแบบปกติลิขสิทธิ์แท้ครั้งแรกที่คนไทยจะได้เห็นด้วย
ใช่ ทีนี้เนี่ยในภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้คุณได้เห็นความสามารถคร่าวๆนะครับผมของไรเดอร์โฟเซ่ในตัวนี้อีกด้วย
ถูกต้องฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพลังของจรวด
ถูกต้อง
และสว่าน
ใช่ฮะสว่านเจาะไปสู่สวรรค์นะครับ
อ่า ก็ขนาดนั้นเขาบอกว่าทึ่งมากๆ
แล้วก็ขอบอกเลยนะครับว่าความสามารถของโฟเซ่ตัวนี้เนี่ยสร้างความเซอร์ไพรส์สุดๆกับการรวมพลังระหว่างไรเดอร์โฟเซ่กับเซนไตโกบัสเตอร์ครับ
ครับ ถูกต้องเพราะนั่นคืออันดับสองที่เราต้องบอกว่าคุณต้องดูนั่นก็คือการมาเยือนไทยครั้งแรกของโกบัสเตอร์เช่นเดียวกัน
ถูกต้องแล้วครับผมกับจราชนนะฮะขบวนการจราชนโกบัสเตอร์นั่นเอง
หลังจากความยิ่งใหญ่ของเอ่อโกไคเจอร์นำผ่านไปแล้วเนี่ยครบรอบสามสิบห้ากระบวนการแล้วกระบวนการที่สามสิบหกเนี่ยผมให้ความรู้สึกเหมือนกับมันจะเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไฮเทคขึ้น
ครับ ถูกต้อง อ่าฮะ
โกบัสเตอร์เองเนี่ยมีความอุปกรณ์ต่างๆนานาที่ไฮเทคทันสมัย
ถูกต้องฮะ
และลูกเล่นอะไรใหม่ๆเยอะมากรวมทั้งตัวหุ่นยนต์ในภาคนี้เราก็จะได้เห็นด้วยอาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นกันในไทยในแบบรูปแบบของลิขสิทธิ์ถูกต้องอ่าจุดเด่นของที่แตกต่างจากโกไคเจอร์เนี่ยโกไคเจอร์เป็นเรื่องของตามล่าสมบัติ
ลิขสิทธิ์แท้ครับผม ครับ
โจรสลัดอวกาศ
อ่าฮะ
การใช้อุปกรณ์ของเซนไตรุ่นก่อนๆแต่โกบัสเตอร์เอกลักษณ์ของเขาคือความไฮเทค
ถูกต้อง อ่า
อุปกรณ์ลูกเล่นหลากหลาย
ถูกต้อง
นั่นเอง
มีบัดดี้ลอยด้วย
บัดดี้ลอยหรือหุ่นคู่หูด้วยนะฮะ
ถูกต้องฮะซึ่งหุ่นคู่หูนี่ดูยังไงก็คนใส่ชุดยังมาบอกเป็นหุ่นดีกว่า
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
แหมเป็นการสร้างความฝันให้น้องๆใช่ไหม
นะครับผม ใช่
เท่านั้นไม่พอนะฮะรูปแบบของหุ่นบังคับหุ่นยักษ์ในโกบัสเตอร์เนี่ย
อ่า
คนขับไม่ได้มีแค่โกบัสเตอร์เท่านั้นแล้วนะ
ไปดูเองไปดูเอง
เอ อสุดยอดมากๆอ่ะ
เอาล่ะครับผมมาสู่อันดับหนึ่งของเหตุผลที่คุณควรดูซุปเปอร์ฮีโร่ไทเซนกันดีกว่า
ครับผม
มันคือ
มันคือจำนวนครับ
กับนี่ครับผมเซนไตทุกคนไรเดอร์ทุกคนและเหล่าร้ายเกือบทุกตัวที่ปรากฏตัวในสองซีรีส์นั้น
ครับ ถูกต้อง ใช่
ได้มาปรากฏกายในฉากเดียวกัน
ถูกต้องครับ
เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่มากๆสนามรบครับผมกับเหล่านักแสดงในสูท actor
ต้องขอบอกว่า
อย่างมหาศาล
มีการแบ่งนะครับผมเป็นไรเดอร์ห้าสิบครับเซนไตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจำนวนสัตว์ประหลาดเก้าสิบเจ็ดริ้วล้อหนึ่งร้อยหกสิบห้ารวมเป็น
ครับผม ครับผม สี่ร้อยแปดสิบห้าคนครับผม คือโดยปกติแล้วเนี่ยการฉากสงครามที่มีคนจำนวนหมู่มากเนี่ยในหนังปัจจุบันนี้จะเป็น
ครับ
ซี จี กันหมดแล้ว
อ่ะ
แต่ ซี จี วางวางวางเข้าไปแต่นี่ครับผมคนในชุดของเหล่าฮีโร่เหล่าสัตว์ประหลาดต่างๆนานามายืนรวมกันในฉากเดียว
ต้อง
ร่วมกว่าสี่ร้อยคน
เยอะมาก
ซึ่งคุณมหาศาลมากๆครับ
ใช่ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นครับ
ครับผม
Mask Rider Double ครับโผล่มาหนึ่งซีนหนึ่งวิฮะ
อ่า คือนึกภาพดูแล้วกันนะว่าผมด้วยจำนวนที่เยอะจะได้เห็นว่า
ครับ
เหล่าฮีโร่กระบวนการในความทรงจำของคุณเนี่ยได้ผ่านตาหมดแน่นอนแต่จะมากจะน้อยบางตัวมีบทมากบทน้อยต้องดูกันเองฮะ
แน่นอน ใช่แล้วครับเท่านี้ไม่พอครับ
ครับผม ครับท่าน
การเห็นฉากเรือรบใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรือของทางอ่า
จังกากแล้วก็กับทางเอ่อช็อกเกอร์ไดช็อกเกอร์เนี่ย
ใช่ ถูก
มันก็มารวมพลังกันเหมือนกันนะ
อลังมากนะฮะ
คือในเมื่อฝ่ายฮีโร่รวมพลังกันแล้วตัวร้ายก็รวมพลังกันเหมือนกันแต่จะเจ๋ง
ถูก ใช่แล้ว พวกบอสใหญ่ของแต่ละซีรีส์นะฮะ กลายเป็นลูกกระจอกของเรื่องนี้หมดเลย
ใช่ใช่ ต้องดูเองครับผมดูด้วยตาตัวเองจริงๆเขาบอกว่ามันอะไรที่ทึ่งมากๆดังนั้นอย่าได้พลาดครับผมในโรงภาพยนตร์นะจ๊ะตั้งแต่
ต้องดูเองดีกว่า
สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาและ
ถูกต้อง
ณวันนี้ที่รายการเรา on air อยู่ก็ยังฉายอยู่ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ครับผมทั้งหมดนี้คือสุดยอดเหตุผลครับ ที่ทำให้น้องๆต้องไปดูกับเรื่องนี้ครับ ถ้าเกิดน้องหนูคนไหนอยากดูนะครับ จูงพ่อจูงแม่และพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกดูก็จูงลูกจูงหลานไปดูนะครับผมในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะจ๊ะ
ครับผม และนี่ครับผมคือห้าอันดับของเหตุผลที่ทำไมคุณต้องดูซูเปอร์ฮีโร่ไทเซนนั่นเองเพราะฉะนั้นติดตามกันดูนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับผม
เอาล่ะ
และ
หมดเวลาของช่วงที่สองซะแล้วนะครับผมช่วงหน้าเรามาดูดีกว่าว่าคำถามที่เราชงไว้ใน
แย่
Facebook เราจะหยิบของใครมาถามมาตอบมาพูดคุยมาแซวมา
ถูกต้อง ต้องแอบบอกนิดนึงครับว่า
โน่นนี่ อืม
เบรกนี้เนี่ยเราให้ไรเดอร์ปะทะเซนไต
ครับผม
เพราะฉะนั้นน้องๆครับผมอยากให้การ์ตูนเรื่องไหนปะทะกับเรื่องใดมากที่สุดครับเบรกหน้ามาดูกันต่อดีกว่าว่าคำตอบของน้องๆได้ออกอากาศหรือไม่แต่ตอนนี้ครับ
อ่า หมดเวลาครับผมพักชมโฆษณาก่อนสักครู่เดียวจ้า
ช่วง
กลับมาเจออีกครั้งครับผมกับรายการ มันเดย์มันเดะ ครับผมรายการที่เราจะทำให้ทุกท่านมีความสุขทุกวันจันทร์นั่นเองจ้ะ
ถูกต้องแล้วนะครับและช่วงนี้ครับผมคือช่วงที่เอาคำถามจากทาง Facebook ปิดทุกกำแพงโซเชียลเน็ตเวิร์กครับผมเราจะจับข้อความของท่านครับมาออกอากาศแบบจ่าๆกับแผนผังที่มีชื่อว่าน้องๆอยากให้การ์ตูนเรื่องไหนปะทะเรื่องไหนมากที่ส
อุาจากการที่ซูเปอร์ฮีโร่ไทเซนนะครับผมมีการนำเซนไตมาปะทะไรเดอร์แล้ว
ด่ จ้าจ้า ใช่
เราก็มาดูดีกว่าว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากให้การ์ตูนแอนิเมชันหรืออะไรก็แล้วแต่ เรื่องไหนกับเรื่องไหนมาเจอกันบ้างมาดูดีกว่าครับผม
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่คนแรกครับพี่เลส
คุณเอ่อเนสิกนรินเทพครับผมไททันปะทะฟรีเลยครับหล่อดีนักให้ไททันแม่ม เห็นคนหล่อแล้วลมเสีย
แหมฟรีก็เพิ่งโผล่มาแค่ตอนเดียวนะฮะแต่ว่าเทปที่ออกอากาศออกมาสองตอนละ
สองตอนแล้วแล้วก็นะตอนที่
อ่า
on air น่าจะสามนะครับผม
ใช่นะครับผมก็
เออก็
ยังไงก็ตามนะฮะถ้าเกิดพวกเขาโดน รับประทานไป ก็ไม่มีใครให้ฟินดิ
ก็ เป็นไงครับ
โอ้โหดูแล้วฟินมากเลย
โอ้ย
มันก็หนังเกย์ชัดๆเลยเดียว
เดี๋ยวพูดยังไงสิครับแหม
อ่ะต่อเนื่องดีกว่าครับผมกับน้องคนนี้ครับน้องชนินใบโสปุ๋นรถประทะเด็กครับจะได้แข่งกันประกาศ
อ่า
แอล ซี น้องฮะ ปะทะกันมานานแล้ว
เอ่อต่อไปเราจะเป็นมิตรกันนะครับผมพอละพอละเรากับการแข่งขันอะไรดูเดือดเราเราเข้าสู่โหมดสงบ
อ่ะเหรอใช่ ใช่ฮะ
มิตรภาพเรามีฮีโร่ไทเซนแล้ว
เรียกเขาว่าท่านโร Infinite Stardust versus เนกิมะครับฮาเลมกระจายยี่ห้า
เอ่อ
Infinite Stardust ยังมีแค่ห้าสาว
แต่ในกีฬาทั้งห้องสามสิบเอ็ดคน
ทั้งห้องเลย สามสิบเอ็ดคน
พระเจ้าจะสู้กันได้ยังไง เพราะเฉลี่ยนะครับผมเออสาวๆในเรื่องนิกมะเก่งกว่านะ
ครับ
ดีกว่านะเก่งกว่า
แต่ Infinite Stardust ครับเป็นตัวแทนจากแต่ละประเทศนะฮะเป็นการคัดสรรมาแล้วอย่างดี
อ่า
มีไอ เอส ยิงจอมเวทตายนะเว้ย
อ๋อเหรอ
เออ
แต่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม
ใช่ฮะ แล้วก็รถประธานเด็กอีกแล้วนี่
คุณวงศธรขอบขำ ชื่อคุณคุ้นนะ
ครับผม
โซล่าเอาอีปะทะมิยาบิครับ
กราบเรียนแบบนี้ฮะถ้าเกิดใครเจอเทปนี้ส่งมาให้ผมด่วนเลยนะฮะ น้องปรินดาพุทธาเรื่องเซเลอร์มูนกับหน้ากากเสือคละเพราะว่าเป็นเรื่องที่ชอบและเรื่องที่เกลียดครับผม
เซเลอร์มูนสู้หน้ากากเสือเนี่ยมันคนละแนวเลยนะ
เออใช่ไหม
สาวน้อยเวทมนต์นะครับผมกับหน้ากากเสือที่ต่อสู้ด้วยความดุเดือด พลังกำปั้นแล้วก็
กอดคิดดูหน้ากากเสือเขากอดเซเลอร์มูน ทุ่ม
มันจะไม่มันจะไม่ค่อยเหมือนมวยปล้ำเท่าไหร่แต่มันจะเหมือนเหมือนเหมือนอย่างอื่น
อ้าวเหรอ อะไรครับ
ตัดคำว่ามวยออก
อ่าฮะผมไม่ได้พูดนะครับพี่เลนพูดนะครับผม
ต่อดีกว่า ชึบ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 เดวิลพทาอะไรไม่รู้เดวิลลิปตาไม่รู้เหมือนกัน Advancer to Zeros เอส เอ โอ Sword Art Online ปะทะ Accel World เพราะพระเอกเทพตั้งแต่เกิดเมื่อเทพทรูและเทพหมูมาเจอกัน
ครับ ไอ้ยะ
การสูญสลายของเกมทั่วจักรวาลจึงบังเกิด
โอ้ยะ
ผิดหนักไม่ก็คุเรสปะทะคุแมนเพราะเป็นศิษย์อาเบะทั้งคู่เพ่นไปดาวเนปจูนไปเหอะ
อ่ะฮะ ไปเลยนะฮะขอให้น้องไปไปดีเนี่ยกลับมาเลยด้วย
โอ้
น้องคนนี้ครับผมน้อง
วรัชยา
วัชรยะ สวัสดิมงคล
ครับผม
อยากเอาโล่ชิริวมาตบกับหยำฉาค่ะอยากจะรู้ว่าใครกระจอกเอ้ยเมพกว่ากันคุณครับผมโล่ชิริวเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในสิบสองดวงดาวเลยนะฮะ
อ่า
คุณจะบอกเขากากไม่ได้มาดาวตกแตก
แล้วไง
ดาบเอ็กคาลิเบอร์ฟันหักหอกทะลุ
แล้วยำฉา
หยำฉานี่ก็
สู้ใครก็ตาย
ถูกชื่อก็บอกแล้วว่าหยำฉา
ทำไมครับ
ก็ได้กินน้ำชาไปวันๆ
คุณบอลซัสซีซีครับผม ผู้ส่งมิตรเทคนิคบวกเฮนไทคเมนบวกมันเดมันเดครับ เพราะมันจะเกิดเหตุปรากฏการณ์ featuring ให้โอตาคุแมนยิงโอตาคุบีม
ท่าไม้ตายของเฮนไตคาเมนเนี่ยเป็นท่าที่น่ากลัวมากจริงๆ
ใช่
แต่ถ้าไม้ตายของโอตาคุแมนก็น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่
อยากจะรู้นะครับว่าระหว่างบีมของผมกับไม้ตายของเขาใครจะเหนือกว่ากัน
คุณเสร็จเบะหมดเลยฮะ
ถูกต้องครับผม
โอ้น้องจูนฮิสอะไรทุกอย่าง เออโคนันกับคิไดจิค่ะมาดูกันว่าศพใครจะเยอะกว่า <laughs> หนูไม่
นี่เป็นสุดยอดฆาตกรรมหมู่เลยนะ
เขาลงท้ายหนูไม่เกี่ยวนะแมวพิมพ์
หนูไม่เกี่ยวแมวพิมพ์นี่เลยครับพี่เลสจัดมา
อิจิ อิจิกะโอริมุระอยากให้โดราเอมอนปะทะเทเลทับบี้ปะทะบอลตันอยากรู้ว่าใครจะเป่ายิงฉุบชนะ
เอ่อบอสตันเนี่ยออกได้แต่กรรไกร
เทเลทับบี้ก็มืออย่างเงี้ย
ถูกต้องส่วน
โดราเอมอน
โดเรมอนก็กลม เสมอตลอดทั้งชีวิตนะฮะได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิ The Rabbit Base นะครับผมจูดี้เบียวปะทะอนาเธอร์ครับจะได้เห็นแฝดปิดตาแล้วว้าฮ่าฮ่าไม่คนละแนวเลยนะฮะแม่
เอ่อข้ามค่ายปะทะกันอีกแล้วนะ
ก็
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าครับผม
ไม่พูดเหรอ
นะฮะ
ว่าน้องผู้ไม่ยอมให้โลกทรยศแดงกับเหลืองปะทะกันครับอย่าคิดมากนะฮะแดงคือสิบตีกิโลโลปะทะกับสิบเอกคุลูลู
ฮะ อ๋อ
ผมคิดไปไกลแล้วนะฮะ
กิโลโลเป็นแนวพลังอาวุธสงครามแต่คุรุรุเนี่ยเป็นแนวใช้ความคิดประดิษฐ์
อ๋อ ครับ อ๋อ
เออ
เราไม่เข้าการเมืองนะครับผมรายการเราไม่เคยพูดถึงการเมืองแม้แต่ครั้งเดียวน้องคนนี้ครับน้องริวจิอิโซดะครับอยากให้เคนชิโร่ไป
ครับ
fight กันดั้มดูสักครั้งครับเอาแบบเคนชิโร่ไล่สกัดจุดกันดั้มเรียงตัวเลย
ไม่ไม่ไม่หมดยังอ่านไม่หมด
ยังอ่านไม่หมดแอบบอกนิดหน่อยฮะเคนชิโร่สู้ไม่ได้นะครับ
ทำไมครับ
เคนชิโร่เนี่ยต่อให้จะ fight กับใครเขาใช้พลังปราณที่มีการเคลื่อนไหวในร่างกาย
อ่า
กันดั้มเป็นหุ่นยนต์ไม่มีปราณนะฮะผมอยากเห็นกันดั้มบวมและบูดและระเบิดอะ
ไม่ได้โดนพลังพลังกรงเล็บไฟของคาเลนในกีอัตนุ้ย <laughs> แหมเอาละเอาละอันนี้คือเป็นบางส่วนที่เราคัดมาฮะของการที่เออเพื่อนๆพี่น้องๆออกไอเดียว่าอยากใช้การ์ตูนเรื่องไหนมาปะทะกับเรื่องไหนก็มีหลากหลายมากแต่แต่ละคนเนี่ยตอบมาจริงๆแล้วเนี่ยเราคัดมาเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่า
ถูกต้องครับ ใช่
ตอบมาช่างเป็นประเด็นที่เราสามารถพูดได้ยาวมากเดี๋ยวเวลาจะไม่พอ
ใช่ ถูกต้องแต่ว่าย้ำอีกหนึ่งครั้งครับว่าเราอ่านทุกข้อความนะครับไม่ต้องเสียใจไปเรามีการถกประเด็นไว้หลังไมค์
นะฮะ ครับ อ่า
ด่ากันโต๊ะโต๊ะโต๊ะสนุกหนานมากเลยนะฮะ
ครับผม
เท่านั้นไม่พอครับรายการของเรายังไม่หมดเรามีสิ่งนี้ครับพัวเฮ้ย
อืม
นี่คืออีกหนึ่ง item ของผมที่ทาง เอ็น อี ดี หรือว่า Nation Entertainment นะครับผมมีการบริจาคไม่ใช่บริจาคสิเขาเรียกเลยนะเอามาร่วมสนุกกับทางรายการเรา
ครับผม อ่าเซตนี้คืออะไรบอกก่อนคุณรู้จักคนเขียนโดราเอมอนไหม
อะไร รู้จักอยู่แล้ว
ฟูจิโกะฟูจิโอะนะครับผมผู้เขียนโดราเอมอนปาแมนผีคิทาโร่และอื่นๆอีกมากมาย
yes อ่าฮะ
คืออาจารย์แกเนี่ยไม่ได้เขียนแค่การ์ตูนเหล่านั้นอย่างเดียว
ครับผม
แกยังมีเรื่องสั้นครับผมแนวไซไฟหรืออะไรต่างๆที่นานาทั้งดราม่าทั้งอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเราแจกฟรี
แจกฟรีครับ
ฟรีสดๆในรายการ
เหตุผลง่ายๆเลย
ครับผม
น้องๆอยากได้ชุดนี้เพราะอะไร
อ่า
เหตุผลง่ายๆแค่นี้ครับผมตอบมาในที่ Facebook ของแก๊งการ์ตูนตอนนี้มีการตั้งคำถามแล้วเรียบร้อยจ้ะก็ฝากกันไว้แล้วกันครับผมรวมถึงกิจกรรมของเราในวันนี้คือใครปะทะใครเนี่ยเราไม่สนแล้วตอนนี้
ครับผม
เพราะว่าเรามีสิ่งนี้ครับ
สิ่งที่ปะทะกันจริงๆในโรงภาพยนตร์อยู่ณขณะนี้ก็คือคาเมนไรเดอร์ปะทะซุปเปอร์เซนไตมหาศึกรวมพลังฮีโร่นั่นเองและคุณจะได้รู้ว่าการปะทะกันและจบลงด้วยมิตรภาพอันน่าประทับใจเป็นอย่างไรต้องไปดูครับผมในโรงภาพยนตร์ณบัดนี้
Yeah. ถูกต้องแล้วนะครับตอนนี้สี่ทุ่มอาจจะไม่ได้ดูพรุ่งนี้ฮะโดดเรียนเลยครับผมโดดงานไปดูกันนะจ๊ะ
อ่า พรุ่งนี้ราชการหยุดด้วยยี่สิบสาม
perfect มาก
อ่า
ครับผมสำหรับตอนนี้ครับผมหมดเวลาทางรายการแล้วเจอกันได้ใหม่วันจันทร์หน้าครับผมสี่ทุ่มเป็นต้นไปแล้วเรียนอีกหนึ่งครั้งเวลา
ครับผม เที่ยงตรงวันศุกร์ครับผมแต่ตอนนี้ฮะรายการของเราหมดเวลาลงซะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย